ผมมาเที่ยวอุบลราชธานีครับ
อืม
ที่ไหนลูก
มาเห็นอะไรบ้างล่ะครับ
เห็นเครื่องบินเจ็ดสี่เจ็ดครับ
อ่า ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
ใหญ่มากเลย
ไอ้เครื่องบิน
นี่เขาจอดไว้ให้ดูนะคะ
เครื่องบิน ใหญ่ นี่กว่าบ้านอีกอ่ะ
เครื่องบินเจ็ดสี่เจ็ดเอาเอาเครื่องบินเจ็ดสี่เจ็ดเลย
อันนี้อยู่ที่มหาลัยอะไร
เป๋าตังกลัวไหม
กลัว
กลัวเหรอกลัวมันเป็นอะไร
โอ้ตังวิ่งวิ่งให้อุ้มอย่างเดียวเลย
มันทับ
ฮะ
พี่ประตู
กลัวอะไรครับ
มันทับ
กลัวมันทับ
กลัวมันทับ อ๋อ กลัวมันจะมันไม่ทับ
ยังมีกลัวทับอีกนะ
มันไม่ทับครับ
ครับ
โอเค
แม่ กลัวมันแม่ครับ แม่ครับพนักงานเขาจะปีนบันไดขึ้นไปตรงทางนั้นน่ะ
ใช่ มันจะมีประตู
ตรงทางล้อ
มันจะมีประตูนั่นเปิดให้คนขึ้นน่ะ
โอ้โหเหมือนเรากำลังอยู่ตรงยานอวกาศเลยเนาะ
แล้วเขาก็จะมาเปิด
ใช่
แล้วเขาก็มาเปิดแล้วตรงนี้บันไดก็จะหล่นลงมา
ใหญ่มาก อือหือ
แล้วก็ให้คนขึ้นตรงไหนวะ
คือตอนเราขึ้นเครื่องบินน่ะ
นี่ไงประตู
เราไม่ได้มาเห็นอย่างนี้ไง เราขึ้นเราอยู่แต่บนเครื่องบินเราก็เลยไม่รู้ว่ามันใหญ่ขนาดนี้
ฮะ ไหนประตูที่เขาให้คนลงขึ้นน่ะ ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
ก็นู่นไงที่เขาเปิดไว้ฝั่งนู้นไง
จริงเหรอ
นี่ไงแม่ประตูอะ
เออ
อ๋อเหมือนเหมือนที่ในหนังไงไหมที่เขาเวลาเขาขึ้นลงเขาจะ
ดูมันเรามาดูประตูกัน
ตรงไหนใต้ตรง
มีเหมือน ไอเนี่ยบันไดขึ้นไปอ่ะเนาะ
ไหน ในประตูจะมีบันได
อืม นี่มันมันต้องมาดูข้างนี้
มีบันไดอยู่สูง
พอตั้งพอตั้งตัวทับหัว
นู่นไงประตูอ่ะเห็นไหมนู่น ประตูอยู่บนปีกมันน่ะ
จำเขียนของเยอะใช่ไหมลูก
ใช่หรือเปล่านู่นประตูอยู่ตรงปีกเนี่ยเห็นไหม
นี่หนูอยากขึ้นไปตรงนั้น มันคือทาง
ขึ้นไปไม่ได้ลูก มันไม่ใช่ที่จะขึ้น ตรงนี้ก็ประตูเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย
มันไม่ปลูกต้นไม้ดินก็สวยดีเลย
หน้าต่างหรือเปล่า ตรงนี้ไม่ใช่ประตูนะ
มันคือที่หลบภัย
ว่าไม่ใช่หรอกนั่นหน้าต่างก็เงียนเล็กๆเยอะๆเนี่ย คนสามารถขึ้นได้เป็นร้อยๆคนนะห้าสิบที่นั่งอ่ะ
ใช่ ของก็เยอะแยะสามารถบรรทุกได้ไง
ห้าสิบ ที่นั่งอ่ะอือหือ
แล้วขึ้นฟ้าอีกเลย
แม่ตรงนั้นมีใครขี่สเปรย์ว่าน่ะ
คนเก่งมากเลยเนาะ
อือหือ
เอาของที่น้ำหนักเป็นกี่ร้อยตันน่ะขึ้นไปข้างบนฟ้าน่ะ
อือหือดูนะทุกคน โอ้โห
มันเป็นเครื่องบินสองชั้น มันคือเครื่องบินที่เครื่องสี่เจ็ด
อ่ะ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
เฮ้ยนี่ไงเซนทรัล
จะกลับกันแล้ว
แต่ของจริง
จับไปเซ
โอเค
แล้วมัน
นทรัล
ไปเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบ
เครื่องบิน
อ่ะ
าย
เจ็ตบิ๊กเบิ้ม
อืมชอบมากนะ
กลับแล้วนะ
เครื่องบินเจ๊
แล้วเขาแวะมาดูใหม่เนาะ
อ้าว มันทับ
ฮะ
กลัวมันกลัวกลัวมันทับ
ลังมันทับ
ระวังมันทับเหรอ
แม่ แม่นี่ไม่ใช่
มันทับกลัวมันทับ
กลัวมันทับ
อ่านี่ไม่ใช่วิกเกอร์บูอิงเจ็ดสิบเจ็ดนะ
ขึ้นไหมเป่าตังอยากขี่ไหม
น่าขี่
ไม่
ทำไมอะลูก
กลัว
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 แม่จ๋านี่
กลัวอะไร
แม่
ครับ
อันนี้ไม่ใช่
กลัวทำไมถึงกลัว
ไม่ใช่วิกเกอร์บูอิงเจ็ดสิบเจ็ดวิกเกอร์บูอิง
นั่นแหละไอ้เจกนุย
นะคะถ้าวิกเกอร์บูอิงเจ็ดสี่เจ็ดนะ มันอ่ะ
อืม
มันอ่ะจะมีลายแต่สีน้ำเงินไม่มีชื่อ
พี่อังเปาเคยขี่แล้วใช่ไหม
แล้วก็มีลายสีน้ำเงินกับลายสีแดง
หนูเคยขี่
แต่หนูก็ลืมไปแล้วแหละ
กระจก
เพราะหนูเคยขี่มานานแล้ว
หนูได้กินแฮมเบอร์เกอร์ด้วยวันนั้นน่ะ
ใช่ไหม
ใช่ อยากขึ้นเครื่องบินหนูหิวแฮมเบอร์เกอร์
อยากขึ้นเครื่องบินเหรอ
ขึ้นอยู่แล้ว
ไม่เคย
ไม่เคยขี่ เดี๋ยวโตขึ้นก็ได้ขี่ครับ โอเค เราจะกลับกันแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายเครื่องบินด้วยนะ
อยากไป.